สวัสดีนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับข้อมูลเงินเฟ้อสหรัฐนะครับในคืนวาเลนไทน์เลยนะครับ ก็ปรากฏว่าเงินเฟ้อสหรัฐนะครับของเดือนมกราคม หกหก เนี่ยนะเมื่อวัดเป็นปีต่อปีนะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อสหรัฐนะของเดือนมกราคม หกหก เนี่ยอยู่ที่ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนะลงมานิดเดียวนะครับ เมื่อเทียบกับเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้ว หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกว่าสูงกว่านะที่ตลาดคาดการณ์ที่ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะปรากฏว่ามันลดลงมาน้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับ อยู่ที่ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังถือว่ามันต่ำที่สุดนั่นเองนะครับ นับตั้งแต่นะตุลาคมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปรากฏว่านะครับในเดือนนี้เนี่ยนะราคาพลังงานขยับสูงขึ้น แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ต้นทุนอาหารก็ขยับสูงขึ้น สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะแม้ว่าเงินเฟ้อนะจะแสดงนะว่ามันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วที่ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในมิถุนายนปีที่แล้วนะครับ แต่มันก็ยังคงสูงกว่าราว สาม เท่าตัว เหนือกว่าที่เป้าหมายของเฟดที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เราติดตามดูนะครับนะว่าเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยที่ดูเหมือนว่าขณะนี้เนี่ยมันจะดื้อยาหรือเปล่านะ เพราะว่ามันลงต่ำนะเขาเรียกว่าลงนิดเดียวอะนะลงต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับ เพราะตลาดคาดการณ์ว่ามันจะลงเยอะกว่านี้ นี่มันลงนิดเดียวเองนะครับ ถ้าเทียบกับเมื่อเดือนที่แล้วเห็นไหมครับนะเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยนะเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เดือนนี้ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเทียบกันเป็นเดือนต่อเดือนเนี่ยก็ปรากฏว่าของเดือนนี้ขยับสูงขึ้นนะครับกว่าเดือนที่แล้วนะครับนะถ้าดูที่ตัวเงินเฟ้อพื้นฐานนะครับก็ขยับลงนิดเดียวเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นสัญญาณนี้จะเป็นไปได้ว่าการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ Federal Reserve ในเดือนหน้ามีนาคมเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณนะครับว่าเฟดอาจจะลดยาไม่ได้แล้วนะฮะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่เพียงพอหรือเปล่า อาจจะต้องปรับขึ้นแรงกว่านี้หรือเปล่า อาจจะเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ ในช่วงการประชุมช่วงปลายเดือนมีนาคม หกหก เนี่ยนะครับนี่คือสัญญาณเตือนนะครับว่าเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงง่ายกว่า ไม่ได้ลงง่ายอย่างที่คิดนะครับ อาจจะมีการดื้อยาก็เป็นไปได้ จากผลสำรวจในช่องผมนะครับ ส่วนใหญ่ตอบว่าเงินเฟ้อสหรัฐจะยังคงอยู่สูงนะครับ ประมาณ หกจุดห้า ถึง หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ให้น้ำหนักถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ จะบอกว่าผิดก็ไม่เชิงนะครับ แต่จะบอกว่าใกล้เคียงนะว่ามองว่าอาจจะดื้อยานะครับ เงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยไม่ได้ลงง่ายๆเพราะว่าเดือนนี้มันอยู่ที่ประมาณ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ มีผู้ที่ตอบถูกเพียงแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จึงเล่าสู่กันฟังนะครับ อัปเดตข้อมูลกัน ต้องติดตามดูเงินเฟ้อสหรัฐของเดือนหน้านะ ซึ่งจะออกมาอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่เฟดจะตัดสินใจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบแข็งกร้าว ปรับนะครับจาก ศูนย์จุดสองห้าเป เปอร์เซ็นต์ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยไปเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมหรือไม่ ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับ เงินเฟ้อสหรัฐอาจจะยังไม่ตายง่ายๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ